สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะ สวัสดีผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับ เพิ่งรับชมครั้งแรกนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe หน่อยนะครับผมนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์นะครับลาวพัฒนานะครับ เป็นการวิเคราะห์ลาวพัฒนานะครับ อืม ก่อนที่จะไปฟังการวิเคราะห์นะครับ คำเตือนนะครับผมนะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณและ วิเคราะห์นะครับ ส่วนบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนะ โอเคนะครับ คลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์ในส่วน ของลาวพัฒนาวันที่ สิบแปด นะครับ วันที่ สิบแปด นะครับ แต่ก็มีข่าวดีนะครับ มีข่าวดีนะครับ ได้ข่าวมาว่านะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ลาวพัฒนาจะมีการออกผลนะครับ หนึ่ง สัปดาห์ สาม วันคือจันทร์พุธและก็ศุกร์นะครับ เวลาเดิมนะครับ เวลาเดิม ออกผลเวลาเดิมแต่เพิ่มมา จันทร์พุธศุกร์นะครับ เป็นจันทร์พุธและศุกร์นะครับ ได้ข่าวมาอย่างนี้นะครับ จันทร์พุธศุกร์นะครับ สัปดาห์ละสามวันนะครับโอเคนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปดูวันที่ สิบแปด กันนะครับ ขออนุญาตนะครับ ดูของวันที่ สิบสี่ เลยนะครับ วันที่ สิบสี่ เนาะนะครับ มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะนะครับ ไม่ตรง <coughs> มีที่ไม่ตรงก็จะเป็นนี่แหละครับ ดับนะครับ เสียดายมากเลยนะครับ ดับไม่อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ พวกนี้ก็ดับอยู่หมดนะครับ แล้วก็มาเข้าในชุด สี่ ตัวนะครับ เลขเด่น สี่ ตัวนี้นะครับ เก้าหกหนึ่งสี่ นะครับ มาหนึ่งเนี่ยนะครับ มาตัวนี้ เนาะ ให้ แปดหก มาออก เก้าหก เนี่ย นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ มาดูในส่วนของวันที่ สิบแปด กันนะครับ วันที่ สิบแปด คือเป็นวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ที่ สิบแปด นะครับ จะจะวิเคราะห์ดับตามหลักเอาแล้วกันนะครับ จะวิเคราะห์ดับตามหลักเอานะครับ จะไม่ต้องไปจับประกบนะครับ ไม่ต้องนำไปประกบกันนะครับ เอาแบบ เข้าคือเข้ากันไปเลยนะครับ วิเคราะห์หลักเนี่ยจะให้เฉพาะดับนะครับ หลักเนี่ยจะให้เฉพาะดับแล้วกันนะครับ เอาตามนี้เนาะนะครับ หลักพันหลักร้อยหลักสิบดับหลักหน่วยนะครับเป็นเลขดับนะครับส่วนเด่นจะให้เป็นชุดเหมือนเดิมนะครับแต่จะไม่ไม่ได้เอาตามหลักและมันหลายตัวนะครับ ตามนี้กันเลยนะครับ ดับ ดับแต่ละหลักนะครับ เปิดหัวดับกันไปก่อนเลยนะครับ ดับสี่นะครับผมสำหรับหลักพันนะครับ อ่า เมื่อเมื่อกี้ก็เข้าหลักหลักพันเข้านะตัวเด่นนะครับ โอเคมาดูดับหลักร้อยนะครับ ดับสี่อีกเหมือนกันนะครับ หลักร้อยนะครับ นี่ ดูที่หลักสิบนะครับ สี่อีกเหมือนกัน หลักสิบนะครับ หลักหน่วยนะครับผม เก้านะครับ อืมงวดล่าสุดเนี่ยนะครับ ของวันที่สิบสี่นะครับดับดับหลักหน่วยเนี่ยไม่อยู่นะครับดับไม่อยู่เนาะวันนี้ดับเก้าไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับเอามาลุ้นกันนะครับลุ้นกันดูเนาะนะครับ มาดูเลขเด่นกันบ้างนะครับ หกกับห้านะครับ เด่นสุดคือเลขหกนะครับ มาเด่นสามตัวนะครับเด่นสามตัวนะครับ นี่นะครับ เด่นสามตัวจะมีหก หนึ่งและก็สามนะครับมีหก หนึ่งแล้วก็สามนะครับทีนี้จะเป็นเด่นสี่ตัวนะครับเด่นสามตัวนี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาแน่ครับวันที่สิบแปดนะครับ มาเด่นสี่ตัวครับทีนี้นะครับ เด่นสี่ตัวนี้น่าจะมาสองตัวนะครับ หก หนึ่ง อ่ะนะครับ เด่นสี่ตัวน่าจะมา สองถึงสาม ตัวนะครับตัวนี้น่าจะมาประมาณสองตัวนะครับ ทีนี้มาดูประกบคู่กันบ้างนะครับ หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งหกนะครับ หนึ่งห้านะครับ หนึ่งเก้า หนึ่งสองนะครับแล้วก็ หนึ่งสาม หนึ่งหกเลย ประมาณนี้นะครับ สามตัวนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ <coughs> นะครับ มาดูสิครับสี่ตัวท้ายจะมีตามที่ผม ได้เขียนบอกไว้หรือเปล่านะครับใครชอบก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้การวิเคราะห์ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมขอบพระคุณและสวัสดีครับ